เฮ้ยเฮ้ยน้องหาเรื่องเหรอ เฮ้ยหูฟังเองสวยเหมือนกันนี่หว่า ขอแล้วกัน เอ้ยเออวันนี้ไม่อยากแรปโอ้วันนี้ไม่อยากแรปพี่ไม่อยากแรปโย มันกับบ้าโบ ไป บอกกับมันกันละกัน
กำลังมันเลยเด็กที่ไหนมากดกิ่งเล่นเนี่ย
จะไปกับ ไปแล้วไป ไป เลยแล้วจะ
เองใช่ไหมที่มากดกิ่งเล่น
แล้วจะ
No, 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 no.
พ่อซื้อชาไข่มุกมาฝากนี่ไงที่ตองชอบ
เอามันเจาะไม่เข้า
ก็มันไม่แหลมจะเจาะเข้าได้ยังไง แป๊บนึงเดี๋ยวพ่อมา
ครับ
นะนี่ไง เป็นไง แหลมเปียบ
โอ้พ่อเก่งมากเลยอ่ะพ่อเจ๋งอ่ะ ปากอะพ่อ
ทำไมมัน เรื่องแค่นี้ มาพ่อจัดการให้มาเอามาไหน
นี่
อ่ะนี่
No, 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 no.
นี่จะมาให้พ่อสอน
ไปตีหน่อยครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ยมาขออะไรเนี่ยกูว่าจะซื้อมาได้อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
มาเลยเราช่วยนายเอง พี่ครับ ตังหล่นครับ
โอ้ขอบใจมากไอ้หนู นิสัยดีจังเลยลูกเอาเลือกไอติมเอาอยากกินอันไหนลุงให้อะไร
นี่ก็ได้ครับ นายเราให้ดีใจดีมากเลยขอบใจมาก
เฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ย
หืม
สองคนเลยทั้งสองคนเลยพี่ก็ไม่ยอมดูแลน้อง น้องก็เอาเขาด้วยเป็นเด็กเป็นเล็กเดี๋ยวเธอ
อะไรเนี่ยพ่ออมยิ้มมันจุดไฟแช็กไม่เป็นก็เลยให้ตองจุด อะไรเนี่ยพ่อ เจ็บหัวฟรีเลย
ไปแล้วไม่มีอะไร
No, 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 no.
เหนื่อย เฮ้ย
เฮ้ยน้ำ
น้ำ โอ้ โอ้ย โอ้ยสดชื่น
เฮ้ยพ่อน้ำหิวน้ำ
สดชื่น อ่ะ โอ้
No, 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 no.
ต้องปลุกพ่อพ่อจะตื่นไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้พ่อขี้เศร้านะเนี่ย จริงเหรอ
ง่วงนอนก่อนนะ
อ๋อ3 โมงแล้วเร็วเร็วเร็วเพื่อนมาหมดแล้ว ไม่ตื่นใช่ไหมเดี๋ยวต้องเจอดี
อืม อืม
นะพ่อ
No, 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 no.
โอ้ ย